แม่งมีปลาทุกที่จริงๆเว้ย ที่ละตัว ขยับไปเรื่อย ร้อนนะดิ หมายซิงหมายซิง หมายซิงมาก หมายเนี่ยแหละโคตรชอบเลย มีทุกที่อะปลา ที่ตีอะ อ๋อตรงนี้ไม่มีเว้ย มีก็มีอยู่ด้านหน้าน้ำมันลึกกว่าเขา เตียงนี้ก่อน เหนื่อย อุ้ยกัดนั่นนั่น โดน อย่า บอกแล้ว กัดอย่างนี้ก็เต็มปากดิครับ มันมือ โอ้ยปลาเก็บก่อน โดนทุกที่อ่ะ หวานเจี๊ยบ ขอให้รอดสุขคลองนะ หวานเจี๊ยบ โอ้โห พุ้ย โคตรมันเลยอ่ะ คือมันกัดง่ายมากอะปลา ร่องเดียวผมได้เกือบ10 ตัวเนี่ย เดินเหนื่อยเลย จอดรถไปล่มก็หรือปลามันตาย โอ้โหยักษ์ยางเหมือนเดิมครับผม เนี่ยลองแค่เนี้ยดูปลาไซส์ดิ มีไซส์เรียงไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ฝากไว้ด้วยครับผมยักษ์ยางแก้คันจิ๋วกัดมีแต่เต็มปากเต็มปาก หวานเจี๊ยบ สุดยอดแล้วไอ้หนุ่ม